ค่ะ สวัสดีเจนุชค่ะ
สวัสดีค่ะเจนุช
ยินข่าวว่านอนละเมอผีมาอำ
เพิ่น แม่น
ผีมาหยอกว่าหรือจังไดนอนอยู่ไสค่ะ
ว้ายในความคิดว่า แนวบ่ดีเนาะก็เลยคันให้ไปบอกว่านั่นเพิ่นก็มาไปเพิ่นก็ไปหาอีหลีแหมเพิ่นไปหานี่มานั่น
อืม
อือประมาณช่วงตี 2เนาะพอดีเลยตี 2อะ
เออจะนอนอยู่ไส
นอนอยู่เตียงข้างนอก
อืม วันพระบ่เหรอ ถึงวันพระบ่มื้อน่ะ
มื้อนั้นน่ะวันโกนบ่
วันโกน
ใช่ๆๆบ่
บ่แม่นวันพระ
ประมาณช่วงตี 2ละเมอเพิ่นมาหาเนาะผีเนาะ
ผีเข้าฝัน
ว้ายก็ฝันมาตามเห็นโผล่มาจากหน้าต่างเนาะ
อื้อหือ
โผล่มาจากหน้าต่างโผล่มาจับมือเราเฉยแหม
ผีน่ะ
ผี มือดำดำมือใหญ่ก็ใหญ่ ใหญ่อีหลีมือเราดำหมดแถวนี้
มือไผก่อ มือ
มือ ก็สิจั่งใดแล้ว
ผีบ่
แม่นมันใหญ่แหม
เออ
ดำคือจั่งอันใส่คือจั่งมือเพิ่นมีแต่ถ่านแหม
มาจับเจนุช
มาจับแขนจั่งซี้ซี้แขนแหมจั่งซี้แหม
จับมือ
มาจับนี่มาจับจั่งซี้แหม
โอ้เจ้าเลยฮ้องเออเออน่ะ
มาจับ ก็ฮ้องอีเลยอีเรื่องอะเนาะจับคักจับแหน่เต็มมือเนาะมือบักใหญ่เนาะ
อ
จับ คือเพิ่นคือจั่งเพิ่นสิดีใจสักอย่างหนึ่งน่ะเพิ่นจับมือจั่งซี้แหมสั่นเลยแหมจั่งซี้จั่งซี้เลยแหม
ื ม อืม
มีแต่ขอมือขอเดียวเนาะไปสิบ่สั่น
อืม จ้ะ
ว้ายเนาะฮ้องอีเลยอีเรื่อง บัดนี้ได้ยินเบิกทรัพย์ได้ยินมาเอิ้นเอาแล้วมื้อ
อืม
ว้าปตญาณอุบาท
นอนจนเหลอ
เออนอนจะเหลือน่ะ
นอนจนเหลือ
ใหญ่มือเพิ่นใหญ่น่ะ
ฝันว่าผีมาจับมือ
แม่น
ที่แขนเลย
สิแค้นเลยคือจั่งเรา
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย 100% มือน่ะ
ผู้ชาย
100% ผู้ชาย
ฮู้เลยว่าเป็นผู้ชายติเจ้
ฮู้เลย
เว้าเป็นตาย้านแท้นี่
มีส่ำนี้เนาะมีแขนส่ำนี้เนาะมาแค่นี้แหมมาจับมือเราสิแขนสิ
อืม อ
คือจั่งเรารูปดีๆอิหยังสักอย่างเราคือมีความดีสักอย่างหนึ่งดีใจอย่างเราต่าง
ื ม อืมอืมอืม
ทางนี้ก็ฮ้องเออย้านเนาะ
ไหลเลย
ไหลเลย
ปู่อยู่นี่บ่
อ๋อจักอยู่ไสแล้วจักอยู่นี่หรือไงก็บ่รู้อาจจะแม่นเด้อ
อืมเพิ่นดีใจหลาย
เพิ่นจะเป็นเพิ่นดีใจ เพิ่นมีแนวดีใจแล้วเพิ่นถึงดีใจเพิ่นถึงเพิ่นจับมือให้ โอ้ยว่าสิ
เจ้าก็นอนไหลอยู่ข้างนอกผู้เดียวมื้อนั้น
ไหลผู้เดียวเลย ตั้งแต่มื้อนั้นเนาะ อันนอนมาสองมื้อเนาะ
ค่ะ
ก็เศร้าไหลก็เศร้าเลยแหม ตรงนั้นหยุดเลยแหม โอ้ สงสัยเพิ่นมาบอกกล่าวเนาะ
เจ้าอายุเจ้าได้จักปีละเจ๊เดี๋ยวนี้
ก็52 53แล้วเนาะ
อายุได้52 53หรือ52
50 53
บ่
เต็มเต็มเลย
เดือนใดนี่
เต็ม7เต็มมิถุนาพ.ศ.
โอ้
14
กะกายมาละตัวก็53ตัวเนาะอายุ
เออ พ.ศ. 14
อืม คือ53ปีแล้วเนาะค่ะสำหรับเจนุช ฝันว่า ปู่เขามาหาในบ้าน
โอ้เพิ่นยื่นมือมาเนาะหน้าต่างเลย
อืม
มาจับเอามือเฮาสีแขนขึ้นไหม จังซี่เลย <laughs> ว้ายอ๋ออีเหลืออีเรื่องอะเนาะ
<laughs>
บ่เคยเจอเที่ยเนาะ
แต่ว่า ฮู้ว่าเป็นผู้ชาย
ว้ายมือบักใหญ่เนาะดำคือลืออยู่
ตั้งแต่โตงวดมานี่ฝันจักเที่ยวแล้ว
เที่ยเดียวนี่นะ
ว่า
มา
ฝันเที่ยวเดียวโคโลนี่
แม่น ฝันนอนก็นอนอยู่บ้านเบิกทรัพย์บ่นี่
ไปบ้านเลขที่เท่าไหร่
149บ่นี่
โอ
บ้านเลขที่เรา
้เดี๋ยวเด้อ จดไว้ก่อนพี่น้อง149
แม่น
แต่ว่าปูเอามือมาจับมือเจนุชประกบกันเลย
บักกบจังซี่เลยสีเฮียนเลย
สิแฮน
แล้วดีใจอีหยังเนี่ยเรามาสีแค่จังซี่โอ้เหรอ
สิบ่หาหาซะบ่มือจับประกบกัน
แล้วว่าเอ้ยห้องอีเหลืออีเรื่องเลย
โอ้เจ้าบอกปูไปบอกเลขนะ
ฮะก็สิบอกก็สิฝันน่ะ
ไปบอกเพิ่นไปบอกเลข
เออไปบอกเพิ่นว่าเพิ่นนำไปหาล่ะสงสัย
นำไปหาในเด้อว่าเจ
เออ นำไปหาเด้อถ้าจังใดก็ได้ได้ว่าสิ
อืม
ไป
ได้ฝันซ้ำ
ฝันเลยมาเลยไปนำฮอด
บ่ ฝันกะละเมอพร้อมได้เนาะมื้อนั้นน่ะ
เออบ่ละเมอแห้งเอ
ได้ปลุกเอา
อมันเปิดเนาะมือเพิ่นใหญ่แห้งแหม
ดึงเอาจังซี่เลมาทางใดก็
จับมือน่ะออกมา หน้าต่างเนาะเข้ามาหน้าต่างแหมมาจับเอามือจังซี่แหมจังซี่ไผสิบ่ย้านเนาะ
แต่ว่าเห็นแต่ส่วนแขนของเพิ่นบ่
เห็นแสนแขนเพิ่นแค่นี้
ฮู้แต่ว่าเป็นผู้ชาย
ผู้ชายดำคือลือมือดำดำ
โอ
คือจังทาน้เนี่ยมือเราอะ ดำ
คือจังทานดำคือรือเด้อเจ
แม่น
แม่นปูดำนำไปบอกบ่เจ
เขาก็ยังว่าดำอีหลี
เนาะ
แม่นปูอยู่
คือจังเขาทานจังซี่แหมคือจังดำแบบทานเลย
จ้ะ
แบบนี้เลยเพิ่นไปน่ะ
สิยื่นมือออกมาบอกเด็ก
แม่น
ที่แค่เอามือประกบมือเจนุช
จังซี่เลย เพิ่นดีใจยังบุนี่
ตีเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ตีเบิ่งเอา
มือก็หาเนาะจ้ะ
แม่น
มาประกบกันเจนุชก็เป็นผู้หญิงได้แล้วเนาะ แต่บ่แน่เนาะเจนุชตีเป็นตัวใด
หืมตีบ่
เออ
นั่นละ554เนี่ย
อืม กับอันบ้านเลขที่เจนุชบ่
149
เขาหน้าต่างเลย
เขาหน้าต่างเลยยืนนอนอยู่หนงนอนอยู่บอกหน้าต่างพอดีเขาเมื่อเพิ่นก็เข้าไปหน้าต่างพอดี
บ่มีญาติเฮาเลยว่าติ
บ่มีหยาดเลย พี่เท่าหยาดแล้ว
แต่เฮาญาติเรา
โอ้วะของแท้ด้วย
พลิกแฮนเอามือประกบมือเลย
เพิ่นว่า shake hand
เอ้ยสิแค่เลย มือเราน่ะ
เอ้ยเป็นตาย้าน
อย่างนี้เลย
ตาย้านเนาะเจ๊เนาะ
ย้านหลายจนนอนไหลบ่
เอ้ย ไหลแล้วมันไหล
เหลือได้ติเจ๊
โอ้ยเหลือท่วงพอดีเบิกทรัพย์มาปลุกตี 2พอดีเออกำลังพอดี
เขาเอิ้นผีอำบ่แนวนี้
แม่น
อืม
ผีอำ
เจนุชผีอำ
แม่นผีอำ
<laughs>
ผีอำอีหลีเนาะ
เขาเอิ้นผีอำเนาะ
แม่นอันนี้แบบนี้เขาเอิ้นผีอำ
อื
จ้า
ม
อ๋ออีเหลอไปสิเลยไหลไปเลย
อีเหลยอีเตยเลยติฝันเนาะ
ไหลไปเลยแม่น กับอีกอย่างหนึ่งเฮาสิลุกบ่ได้เลยถ้าอำสิลุกบ่ได้สิ
แข็งเลยติ
สิดิ้นบ่ได้
อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้เพราะว่าเขาอำเฮาไว้
ฮ้องเอิ้นไผก็บ่ได้ยิน
บ่ได้ยิน อำมาละ
อืม ตื่นก็ตื่นบ่ได้
ตื่นก็ตื่นบ่ได้นั่งก็นั่งบ่ได้เพราะว่าเขาอำเฮาไว้
อืม
ผีอำมันเป็นซั่น
เคยดูบ่
เจอดู
ผีอำเจนุชนี่หลายเที่ย
ผีอำ หลายเที่ย ถ้าบ่เป็น
ส่วนมากนี่สิช่วงตีใดเจ๊
ช่วงตี 1ตี 2นี่ล่ะ
เอาแล้วว่าติ
เอาแล้ว บ่ต้องห่วงดอกเห็นอะไรก็เห็นช่วงตี 1ตี 2อะล่ะ
อืม เห็นเลย
กำลังเงียบสงัดนั่นล่ะ
อืม
เจอ
เงียบสงัดเลยเอาเลยตีส่วนมากอันเป็นเวลาเพิ่นออกมาพอดีเนาะตี 1ตี 2
เอ้ย แม่นช่วงเพิ่นออกมาพอดี หมาก็เห่าก็หอนช่วงนั้น
เออหมาหอนเจนุชว่าหมาหอนบ่มื้อนั้น
เอามาหอนเห่าดีคักหอนดีคัก
อืม
หอนห้วยนะหอนดังเลยว่ะ
จ้า
ก็เลยว่าเขาเจ้าคงจะออกมาเนาะย่างไปย่างมากัน
อืม
หมามันก็สิเห็นจังซี่นี่มันสิว่าเนาะมันก็สิเห็นว่า
เป็นวันพระแม่นวันพระบ่
ไว้กับวันโกนนะคะมื้อนั้น
วันโกนเนาะหมาหอนก่อนบ่ที่แรก
หมาหอนตอนแรกหมาหอนก่อนช่วงประมาณทุ่มหนึ่งกว่าๆเนี่ย
เออ
หอนสองรอบสามรอบพอดีมื้อนั้น
จ้า
บัดนี้ช่วงตี 2มาแล้ว
มาเลยค่ะ
ยื่นมือเข้าใส่ก็เห็นแต่มือบ่
เขาหน้าต่างเห็นแต่มือเขาหน้าต่าง
มือใหญ่บ่เจ๊
เบอร์ยังมือใหญ่
เออ
ใหญ่ อวบบูมอมอันบวบบวมนั่นแหมมือแหม
โอ
ใหญ่แล้วก็บวม้เด้มือเราน่ะ
ขนคิงลุกอืม
มือก็ดำดำคือจังถูกไฟเผามานี่ดำ
อืม ปูดำ
สงสัยนั่งมันนี่ดีใจซักมาซีแค่นั้นแหมมาจับมือเฮาคือละซีแค่นั้นสิแหมก็เลยเบิ่งโอ๊ยไหวอีเหลืองอีเลืองตัวนี้ นี่มาไปตั้งตัวเนาะมาจับมือเฮา
เข้าหน้าต่างเลย
เข้าหน้าต่างเลย
เป็นบ้านเลขที่เจนุชแน่เนาะ
แม่น
กับอัน เจนุชตีเป็น554มือประกบกันเลย
แม่น
ประกบมือเจนุชเลย เพิ่นก็เป็นผู้ชายเจนุชก็เป็นผู้หญิงเนาะบัดมือมันประกบกันเป็น 554บ่เจ
แม่น แม่น มือประกบกัน 554
149นี่คือบ้านเลขที่เนาะเอายกขึ้นจักหน่อยเนี่ยเออบ่เห็น
บ้านเลขที่ แม่น
เป็นบ้านเลขที่ ก็เงิดอยู่เด้เนาะเจนุชเนาะ หรือสิมาให้เลขบ่ฮึ
ยังว่า
มือนี่ดำคือเรือ
อา
เพิ่นน่ะสิมาให้เลขให้โชคก่อนปีใหม่เด้เนาะ
ย้านแม่นอยู่
เนาะจะบ่แน่ได้ล่ะเนาะเจนุชเนาะ
บ่แน่เดะเนาะ บ่แน่เดะเนาะเพิ่นสิมาให้โชคเนาะ
อืม เจนุชตีเป็น554แล้วก็149ทะเบียนบ้านเนาะค่ะ
จ้ะ
554นี่ก็คือมือเพิ่นกับมือเจนุชมาจับสิเฮียนกันเลย
แม่น
ดึงได้บ่
เลาสิแฮ่นแล้วเลาดีใจคือจั่งเลามาจับดีใจแหม
เออ แล้วดึงแขนเลย
สงสัยเลาเออเลาดีใจสงสัยย้านปู่ดำอยู่
มือดำกี่ดีที่ยาย
เออดำๆๆ
เป็นว่า มือนั้นผีอำ
ผีอำ
ยื่นมือดำๆเข้ามา
โอ้เย็นมากมือบักใหญ่เนาะเข้ามาว่าสิบ่ย้าน
เข้าหน้าต่างเลยบ่
เข้าหน้าต่างเลย
ที่เจนุชเลอะห้องบ่บัดนี้
โอ้ก็ฮ้องหลายเรื่องหลายเรื่องอะเนาะบ่เคยเจอเนาะ
นอนไหลว่าซั่นเถาะมื้อนั้น
นอนไหลไปเลย
ห้อง
เอ้ย
ละเมอจนได้ปลุกเนาะ
แม่น
อื
มือใหญ่อีหลี
ม
เพิ่นมาแบบตัวใหญ่หลายโตสูงใจ สูงแล้วสิ
ฮะ
อืม
สงสัยเลาก็สิสูงอยู่เดะ
สูงบ่
บางคน
เป็นคนผู้ใหญ่ๆบ่จ้ะ
คนผู้ใหญ่เติบ
คนผู้ใหญ่ๆสูงๆ
แม่น
เห็นหน้าเพิ่นบ่ล่ะหั่นนี่
แต่ว่ารูปร่างลักษณะนี่ใหญ่แน่นอน
อืม
เบิ่งนิ้วมือเลา
โอ้เพราะว่ามือเพิ่นนี่ใหญ่
ใหญ่แน่นอน มือเพิ่นใหญ่แหม รุ่นมือเพิ่นสิรุ่นพู้นแหมรุ่นพี้ล่ะมือเพิ่นน่ะนิ้วหนึ่ง
อืม โอ
ป๊าดนิ้วหนึ่งน่ะ
้
แม่น
นิ้วหนึ่งคนแปดศอกนะคือคนแปดศอกบ่
แม่นใหญ่
เอาลงได้
ใหญ่อีหลี
เป็นคล้ายๆคือคนแปดศอกบ่เจ๊
แม่น นิ้วหนึ่งเพิ่นก็ส่ำนี้เนาะพู้นน่ะ
โอ
บักใหญ่หนึ่ง้
จั่งใดก็ผู้บักใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่มันใหญ่มือใหญ่กว่ามือเจ้าของอีก
อืม
จ้ะ
แต่มันดำ
งวดนี้จั่งใดก็ถือคักๆ
คักๆเลยงวดนี้สามตัวนี่
เออ
โอ้ย <chuckles>